เรียบร้อยนั่นเองนะ
เรียบร้อยครับผม
อ้าวโอ้ตายแล้วไอ้แจ๊ดนั่งวินมอไซค์อีกแล้วอ่ะ
สองอาทิตย์แล้วเนี่ย
เอ็งเอ็งอ่านบทยังเมื่อเช้าอ่ะ
อ่านแล้วไม่มีเลย
เขาบอกเขาบอกให้เอ็งเป็นตัวดิ้นไง
ให้เป็นตัวดิ้นใช่ไหม
เป็นตัวดิ้น
โอ้ฉากเนี้ยนะแล้วก็ไม่บอกโทรมา
เออ เฮ้ยเฮ้ยไอ้แจ๊ด ทำอะไรเนี่ย
ตัวดิ้นไง ไม่ได้ไม่ได้เดินเลยดิ้นล้วนๆ
ตัวดิ้น อ๋อถ้าตัวดิ้นก็ต้องดิ้น
อ่า
เอาอย่างนั้นใช่ไหม
อ้าวเขาบอกเป็นตัวดิ้นไง
แต่ดิ้นให้มันเป็นจังหวะจากโคนหน่อยสิไม่ใช่พรวดพลาดมาเดี๋ยวไปทับตัวอื่นเขา
เอาแล้วทำไงอ่ะ
เอางี้ถ้าพี่ตบโต๊ะปั๊บเองค่อยดิ้น
ได้ได้พี่
โอ้โหไอ้เน่ง
อะไรคะ
เดี๋ยว แจ๊ดแจ๊ดแจ๊ดยังยังแจ๊ดยังอันนี้พี่ทำไมไม่เช็ดโต๊ะถามไอ้เหน่ง
ฮะ อ๋อต้องฟังด้วยใช่ไหมว่าเป็นคิวเป็นคิวหรือเป็นคำพูดเป็น
ฟังก่อนดูจังหวะด้วย
acting อะไรเงี้ย
ถูกต้องถูกต้อง
ได้พี่
ทำไมไม่เช็ดตรงเช็ดโต๊ะ
ก็เมื่อกี้เช็ดไปรอบแล้วเมื่อกี้รถมาแล้วฝุ่นมันเต็มอะครับ
มึงไม่ต้องเถียงเออ ไอ้แจ๊ดเอ้ย ไม่ใช่นี่พี่โมโหมันอยู่เอาจังหวะดีๆดิกำลังคุยปุ๊บพี่พี่จะตบเบาๆ แค่นี้เองถึงเต้น
อ๋อโอเค
อันนี้พอ
โอเคได้
ทำให้ดูเฉยๆโอเคนะ
ได้ได้ได้
เฮ้ยนี่กูขอเป็นมุกเต้นบ้างดีกว่า
ได้พี่
มึงนั่งลงไปเลย
นั่งนั่ง
อ้าวพอก่อนพอได้แล้วพอได้แล้วพออ่า
<laughs> ได้แล้วก่อน
อ่ะเอาคนแรกเข้ามาเลยคิวแรกเข้ามา
ใช่ครับน้อง
โอ้เชิญครับ
สวัสดีค่
เนยครับ
มาใกล้ๆลูกใกล้ๆใกล้ๆ
ะ สวัสดีค่ะ
โอ้มีตำแหน่งว่างเยอะเลยเนี่ยสบายเลย อ่ะขอดูขอดูหน่อยลูกผ่านงานอะไรมาบ้าง
เยอะเลยค่ะ
ผ่านงานอะไรมาบ้าง
ก็แบบว่า งานวัดงานแต่งงานศพงานขึ้นบ้านใหม่เพียบเลยค่ะ
โอ้ยไม่ใช่หมายถึงการทำงานไม่ใช่ผ่านงานพวกนี้โอ้โหนี่หนูนี่น่ารักมีมุกสุดยอด เออ
มีเสียงด้วย
และอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าโอ้ยดีเลยวัยกำลังทำงานมีแฟนแล้วเนี่ย
ยังเลยค่ะ
โสดอีกด้วยโอ้ยมันต้องอย่างนั้นสุดยอดเลยน่ารักน่ารัก อะไรเนี่ยแจ๊ด
โอ้โหพี่นุ้ย
ทำไม
พออัดก็อัดไม่พักเลย
แค่นี้มึงบ่น เล่นนิดเล่นหน่อยอ่ะไหนมาลองดูสิอ่ะ อ่ะไหนลองสิอ่ะ
เออของดีๆเนี่ย
เต้นแค่นี้บ่นอ้าวนั่งรอจังหวะเขาทุบโต๊ะแล้วก็เต้น
โอเค
แจ๊ดมึงมาสมัครงาน
สวัสดีครับ ดูแล
คุณพดุง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรฮะ
คุณดูมันไม่มีมารยาทเลยนะเนี่ย
เรื่องอะไรฮะ
คุณนั่งสบายไปหรือเปล่า
เฮ้ยงานมันไม่เกี่ยวกับของพวกนี้มันเกี่ยวกับการศึกษาคุณดูไอ้นี่ผมก่อน ใบผมอะไรผมอะ
อ้าวนี่มันแก้ของกูนี่หว่า
จบปริญญาตรีที่ชิคาโก
อ่า
จบปริญญาโทที่เมืองเช็ก
ใช่
กำลังทำปริญญาเอกที่วัดประดู่ในทรงธรรม
อ่า
โอ้กลับมาเรียนภาษาไทยกับ ธรรมะเพิ่มเติม
ครับผม
อืม งานล่าสุดที่คุณทำเนี่ย
ครับ
งานอะไร
ผมทำงานเกี่ยวกับพวกตัวเลขฮะ
โอ้พวกบัญชี
เก็บตังค์หน้าห้องน้ำ
อ๋อเกี่ยวกับ
คนละสามสี่บาทเลยก็นับเหรียญอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ฮะ
มีพี่น้องกี่คนอ่ะ
ผมฮะ
ครับ
สี่คนครึ่งฮะ
สี่คนครึ่ง ทำไมไม่เต็มอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
คือสี่คนนะครับสูงปกติแต่อีกคนเป็นคนแคะ
อ๋ออีกคน
และนับเป็นสี่คนครึ่ง
อ๋อครับครับพี่น้องทำงานอะไรกันบ้างเนี่ย
ครับผม พี่ชายคนโตนี่
ทำอะไร
เป็นคนในเครื่องแบบฮะเป็นตำรวจ
โอ้ ตำรวจ
ครับแต่ชุดสีฟ้าแล้วก็มีนกหวีดมีกระบองนะฮะ
ไอ้นั่นเขาเรียกยามนะ
ตำรวจฮะ
ตำรวจอะไร
ตำรวจตระเวนคอนโด
โอ้ ขอโต๊ะอะไรขอโต๊ะขอโต๊ะ รอก่อนสิรอก่อน
อืม
เออกำลังเน้นๆตรงนี้มึงมาอะไรเคาะตรงเคาะโต๊ะอะไรบ้าปะเนี่ย
ก็เปลี่ยนตัวกันแล้วเนี่ย
เออ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะพิจารณาไว้อีกที
ได้ฮะขอบคุณมากฮะ
อ่าได้ได้ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวไปนั่งรอคิวนะ
ครับผม ครับผม ขอบคุณมากฮะอ่าฮะ
อ่า
เอ้าตากับยายเข้ามาเร็ว
นะครับยาย
ไม่ต้องแล้วลูก
ฮะ
เข้ามาสิเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยตายาย จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย ห้องน้ำมีไม่เข้ามาหน้าร้านผมทำไมอ่ะ นี่ยาย
พี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ย
ขอโต๊ะเลย
แป๊บหนึ่งมันหาตรงนี้อยู่
เฮ้ยพาไม่ไป พาลุงไปข้างนอกกว่าเปียกหมดแล้วเนี่ย
ยายมันแฉะหน้าร้านผมหมดแล้วเนี่ย
ก็ฉันบอกตั้งแต่ทีแรกให้ฉันเข้าก่อนเข้าก่อนแกก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยืนที่ลูก
โอ้นี่ฉี่ไม่หมดอีกเหรอพี่ยะ
โอ้โหลูกเอ้ย
ตายายเชิญเลยครับพอดีแล้วมาเข้ามา
ไปกลับก่อนไป
กลับไปไหนอ่ะ
เอาละ
แล้วยายก็ไม่
เฮ้ยจะ เป็นอะไรไอ้หนู
ไอ้หนูเป็นอะไรลูก
เรียบยี่เลี้ยว
เฮ้ยเหยียบเลื่อน
อ๋อ
เออ
โอ้ยฝั่งนี้หากันอย่างเดียวไปลูกไปไปพวกเรา
ไปเลย ไปเลยออกไปเลยออกไปให้หมดเลยไปเลยแฉะเลยระวังปิดเลยไม่ต้องรับงานแล้วปิดร้าน
ไปลูก
เป็ดเป็ดเป็ด
กลับเลย
เต้นหน่อยพี่นุ้ยพี่นุ้ย
เวรแท้ๆเลยโอ้โหอารมณ์เสีย
พี่นุ้ยพี่นุ้ยพี่นุ้ย
ไอ้น้อย ตบโต๊ะเมื่อไหร่อะพี่ ผมก็รอเต้นอยู่อะพี่เอ้ย โถ่ไอ้ พี่แก้ว ปั๊ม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  ปั๊ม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 คนดูชอบไหมจ๊ะคนดูชอบไหมจ๊ะ